เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับศึกดวลเซิร์ฟไทยประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับของวันเสาร์ที่สองนะครับผมวันปีใหม่นะครับเรียกได้ว่าโหดกันจริงๆครับไม่หลับไม่นอนนะครับไม่ไปสังสรรค์ไม่ไปเที่ยวกันมั่งเลยนะฮะ <laughs> แต่อย่างว่านะครับช่วงนี้โควิดนะครับอยู่บ้านไว้ดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคู่ใน อี พี นี้นะครับในสัปดาห์ประจำเซิร์ฟนี้เนี่ยจะโหดกันขนาดไหนนะครับผมและขอบอกเลยทีมเผาผลาญนี่โหดเดือดสุดๆเดือดจัดๆเลยนะครับไม่ใช่คู่ชิงนะแต่เป็นคู่รองนะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยจะเห็นว่าคู่รองเนี่ยค่อนข้างมันกว่าคู่ชิงนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าคู่นี้เนี่ยจะมันกว่าหรือเปล่านะครับผมเริ่มที่ทีมฮีโร่ก่อนเลยนะครับทีมฮีโร่เนี่ยเริ่มที่สี่ทีมสุดท้ายนะครับผมทีมที่แพ้นะครับทีมแรกเนี่ยพลังอยู่ที่ห้าล้านเก้านะฮะก็จะมีมูเมงไรเดอร์นะครับผมมีซอมบี้แมนมีซุปเปอร์ดาร์กพี่ถึกของเรานั่นเองนะครับผมมีทัตสึมากินะฮะมีแทงท็อปมาสเตอร์นะครับแล้วก็มีกาโร่นะครับผมทีมนี้นี่ก็ค่อนข้างจัดสรรได้ปันส่วนนะฮะ <laughs> จัดแบบทีมค่อนข้างสเปซสปาพอสมควรนะครับแต่ก็โอเคครับมีแท้งมี damage มีตัว support เยี่ยมเลยครับผมจัดทีมได้ค่อนข้างโอเคแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่ประสานกันเท่าไหร่นะฮะ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับที่แพ้นะครับพลังอยู่ที่ห้าล้านสามนะครับผมมีแทงท็อปมาสเตอร์โอ้โหทีมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับจัดแค่วางตำแหน่งคนละที่เท่านั้นเองนะเนี่ย <laughs> ดูดิมีมูเมงไรเดอร์นะมีทัตสึบากินะครับมีซุปเปอร์ดาร์กมีเมทัลไนท์อ่ามีเมทัลไนท์นะครับแล้วก็มีซอมบี้แมนกับแทงท็อปนะครับผมอ่าส่วนคู่ชิงนะครับ คู่ชิงเนี่ยก็จะพลังอยู่ที่เก้าล้านหกนะครับผมโอ้พลังค่อนข้างเดือดนะครับมีภูรินะครับมีซอมบี้แมนมีซิลเวอร์แฟงนะครับมีคิงกับกาโร่นะที่เป็นกรอบแดงนะครับน่าจะเป็น damage หลักของทีมนะครับผมแล้วก็มีเมทัลไนท์นะฮะ ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยพลังอยู่ที่แปดล้านเจ็ดนะครับก็ถือว่าไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับยังพอสูสีได้อยู่นะฮะ ก็จะมีในส่วนของ Silver Fang นะครับผมมีซอมบี้แมนมีเมทัลไนท์มีคิงกับกาโร่เนี่ยกรอบแดงเป็น damage หลักเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของซุปเปอร์ดาร์กนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าคู่ชิงคู่นี้เนี่ยจะเดือดระเบิดภูเขาเผากระท่อมมันกระจายขนาดไหนนะฮะเอาละครับเริ่มแล้วครับผมจังหวะนี้เมทัลไนท์ได้เปิดก่อนนะครับปิ้งปิ้งเปี้ยงโอ้โหยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ล้มฟุบลงไปนอนอยู่สามตัวนะครับตอนนี้คิงเปิดโทรโข่งแล้วครับจังหวะนี้บูมโอ้โหเลื่อนรถหายไปครึ่งหลอดทั้งทีมนะครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ยังไงครับโอ้ยกาโร่ซัดนัวครับ คิงเอาคืนบ้างครับคิงฝั่งขวา ปุ้มโอ้โหเอาเรื่องครับเจ็บหนักทั้งคู่ครับ damage ต่างคนต่างหนักนะครับคิงของทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กาโร่ก็ยังได้แค่ต่อต่ออยู่นะครับตอนนี้ยังทำอะไรได้มากไม่ได้นะครับ ซอมบี้แมนก็ยิงแรงนะครับเนี่ยหรือว่าซอมบี้แมนฝั่งขวาอาจจะบางก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะส่วนภูรินะครับที่ยืนแถวหน้านี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนอกจากนั่งยองๆนะครับตอนนี้ นี่เสยคางไปทีนะ uppercut <laughs> โอ้โหซิลเวอร์แฟงก็จ้วงไปทีนึงนะครับเบาๆหยอกๆนะครับผม เอาละครับหกต่อห้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับใน turn สอง turn แรกนะครับเมทัลไนท์ซัดคืนไปครับโอ้โห คิงเปิดแล้วอูจังหวะนี้ต้องมีคนล้มแน่นอนครับมีคนเจ็บแน่นอนเรียบร้อยครับผมหายไปสองนะครับ เหลือสามต่อหกนะฮะจังหวะนี้เอาละครับกาโร่เอาคืนให้เพื่อนเปียง เรียบร้อยครับเมทัลไนท์หายไปหนึ่งนะครับฝืนไม่มีหนีไม่รอดนะฮะ กาโร่คืนให้เพื่อนบ้างครับโอ้โห หายไหมโอ้ไม่น่ารอดแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> เหลือพี่ถึกตัวเดียวทำอะไรได้ฮะ damage ไม่มีนะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับก็แพ้ไปนะฮะอ่ะก็จบไปแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของทีมกลุ่มปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับทีมที่แพ้ทีมแรกนะครับพลังอยู่ที่สี่ล้านเก้าเหลือห้าล้านนะครับผม ก็จะมีด็อกเตอร์จีนัทนะครับผมมีราชาทะเลลึกนะฮะมีบิชคิงมีราชาใต้ดินนะครับมียุงนะครับผมแล้วก็มีด้วงนะครับส่วนอีกทีมนึงเนี่ยที่แพ้นะครับพลังอยู่ที่สี่ล้านหกนะครับก็จะมีราชาใต้ดินนะครับมีคมบูนะครับสาลายมีด็อกเตอร์จีนัทนะคะมีวัคซีนแมนมีด้วงและราชาทะเลลึกนะฮะส่วนในรอบสองทีมสุดท้ายคู่ชิงนะครับก็จะพลังค่อนข้างโดดกันมากๆนะครับทีมแรกเนี่ยพลังอยู่ที่เจ็ดล้านหกเลยนะครับถือว่าเป็นทีมปีศาจที่โหดมากๆนะดูนะฮะด้วงเวลเก้าสิบเก้ากรอบแดงนะครับกับโบรอสนะครับตีแบบทุบทีนึงนี่หายทั้งทีมนะฮะ <laughs> ดูดิยังโหดนะครับกับอีกทีมนะครับพลังอยู่ที่สามล้านเจ็ดเท่านั้นเองนะครับผมก็พลังหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่เป็นกรอบทองทั้งหมดนะครับแต่อาจจะไม่ได้อัพตันทุกตัวเหมือนฝั่งเมื่อกี้นะครับเหมือนทีมเมื่อกี้นะครับผมก็มีด็อกเตอร์จีนัทนะครับมีสาหร่ายมีโซนิกนะครับมีวัคซีนแมนมีราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็มีด้วงนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะจบเร็วขนาดไหนนะครับก่อนที่จะไปดูคู่รองนะฮะเริ่มแล้วครับผมมาครับใครได้เปิดก่อนครับ มาแล้วครับสาหร่ายน้อยอือหือโอ้ damage ไม่เท่าไหร่ครับไม่สะกิดเลยนะครับนี่ราชาใต้ดินครับอุ้ยแรงเอาเรื่องครับ แรงเอาเรื่องครับพอได้สะกิดพอได้ยิ้มยิ้มอยู่นะฮะ นี่ไงด้วงเอาคืนบ้างครับเสยคางไปที เรียบร้อยครับล่วงไปหนึ่งครับสาหร่ายน้อยครับ ตามด้วยโบลอสนี่ครับกระทืบด็อกเตอร์จีนัทนะครับเอาไม่อยู่จริงๆครับโอ้โหเหลือสามตัวนะครับ เมื่อกี้นี้โดนสะเก็ดเท้านะครับผมหายไปสอง โอ้โห จบไวครับคู่นี้จบไวครับคู่จริงจบไวมากเพราะว่าพลังต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผมคนนี้เขาเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วนะครับทุก อี พี นะครับทุกสัปดาห์นะครับผมในการสู้ศึกดวลนะฮะของทีมปีศาจ เดี๋ยวผมพาไปดูของทีมรองดีกว่าที่สู้กันมันมากๆนะครับทีมเผาผลาญทั้งเลือดนะผ่านเลือดทั้งสองทีมเลยนะครับ สู้กันดูเดือดมันมากๆพลังพอๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ อ่ะโอเคครับดูคู่ชิงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคู่รองกันก่อนดีกว่านะครับน่าจะสูสีกว่าเมื่อกี้เยอะนะครับผมและเป็นทีมเผาผลาญที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดจ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะโหดขนาดไหนนะฮะ อ่ะมาครับผมสาลายได้เปิดก่อนครับเปี้ยงมาครับยังไม่สะกิดเท่าไหร่นะครับแต่ก็โดนผ่านเลือดไปนิดนึงนะครับตามด้วยราชาใต้ดินนะครับผมโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดครับ สาหร่ายทองคำนะครับเปี้ยงโอ้โหสาหร่ายฝั่งซ้าย damage แรงมากๆครับเลือดหายไปครึ่งหลอดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแถวหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยหายไปทั้งสามตัวแล้วนะครับแทบไม่อยู่แล้วนี่ราชาทะเลลึกเอาคืนให้เพื่อนได้ไปหนึ่งตัวครับดวงเอาคืนให้เพื่อนได้ไปสองตัวครับเหลือวัคซีนแมนครับยังไงครับ ช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าครับจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับอุ้ยดวงต่อยคืนครับเลือดหายไปครึ่งหลอด นี่ยิงสะกิดสะกิดไปก่อนจะขจี้คันๆนะครับผม เอาละครับเหลือสามเท่าแล้วครับจังหวะนี้รู้สึกว่าวัคซีนแมนเนี่ย passive จะค่อนข้างแรงนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ราชาใต้ดินเคลียร์แถวหน้าไปก่อนนะครับอือหือโอ้โหต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองอย่างสวยเลยนะครับ อืม ดูครับรอบนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับ วัคซีนแมนเอาคืนนะครับโอ้โหไม่รอดนะครับแถวหน้าตายหมดครับเหลือสามสามเท่าเดิมนะครับผมราชาทะเลลึกนี่ก็มีแววจะไปตัวต่อไปนะครับตอนนี้ <laughs> เอาเหลือสามต่อสองแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงฮะ จะอยู่หรือเปล่าจะอยู่ทนไหวหรือเปล่าครับราชาทะเลลึก โอ้โหสอยตัวหน้าไปแล้วอ้าวสองสองเท่ากันแล้วครับ วัคซีนแมนเปี้ยงโอ้โหอ้าวยังอยู่ครับผม นี่อยู่ไหมล่ะเรียบร้อยครับเหลือสองต่อหนึ่งนะครับจังหวะนี้ด้วงนะครับ แต่ดูทรงแล้วนะด้วงน่าจะเหลือหนึ่งหนึ่งนะครับจังหวะนี้เพราะวัคซีนแมนน่าจะตีอะไรไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วนะฮะ ดูครับตีเข้าไหมไม่เข้าจริงๆนะครับนี่น่าจะหวังผลจากด้วงกับด้วงอย่างเดียวแล้วนะครับ มีแววเหลือหนึ่งหนึ่งครับ turn นี้ เรียบร้อยครับเหลือหนึ่งหนึ่งจริงๆครับผมแล้วก็มีแววอาจจะอยู่ยันสิบ turn ด้วยนะฮะ <laughs> เพราะว่าตีกันไปฮิวเลือดกันไปนะครับผมโอ้โหคู่นี้เนี่ย อ่าเรียบร้อยครับเข้า turn ที่สิบแล้วนะครับก็มีแววนะครับ มีแววจบ turn ที่สิบนี้แน่นอนเพราะมันไม่มี turn ที่สิบเอ็ดแล้วแหละ เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยพลังห่างกันประมาณเกือบเกือบล้านนะครับประมาณเก้าแสนประมาณนี้นะฮะ โอ้สู้กันมันจริงๆครับผมอ่ะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการดวลศึกดวลเซิร์ฟไทยประจำสัปดาห์ในเซิร์ฟประจำเสาร์ที่สองนะครับผมอ่ะก็ก็ยังดูเดือดครับก็ยังค่อนข้างดูเดือดทีมปีศาจได้ดูเดือดทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะยิ่งคู่รองเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมากๆนะครับคู่รองสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างโอเคอ่ะคือมวยถูกคู่นะครับดูแล้วมันนะครับผมการจัดทีมการจัดอะไรก็คล้ายๆกันนะครับก็เลยทำให้ดวลเนี่ยค่อนข้างสูสีกันมากๆนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ